สบายดีมูเพื่อนมอทุกคนมือนี้เขาจะมาแนะนวิธีการโอนเงินธนาคารจากธนาคารการค้าเนาะไปหาบัญชีพัฒนาลาด้วยโปรแกรม BCL ว n e โปรแกรม BCL One เนาะโปรแกรม b c ววันมาหา บัญชีพัฒนาดาวแบบวิธีง่ายๆเนาะเป็นอะไรเขามาเบอง์รกันเนาะเราลองดาวน์โหลดโปรแกรมบีเซียวันอยู่อันน่ะพรีสตูขอนเนาะมาติดตั้งให้มีสิทธิ์แล้วก็แอดจีมเเพื่อป็นบัญชีของเขาคนเดียวแลาะแล้วก็ล็อกอินเขาโปรแกรมบีเซียวัน รหัสส่วนตัวอเายูทึ่งนี้เราจะใส่จิเมลของเรานะหรกรองใส่พาสเวิร์ดที่เขากำหนดไว้เขาสู่ระบบนล็อกอินเลยนี่เราจะปิดออกนะนานนี้ แล้วก็คาวทียูเนียนเพลงคลาสสิกโอนเงินเนอะเขาไม่ได้โอนเงินแล้วก็เขาจะเลือกบัญชีของเขาเลือกธนาคารเนอะมัดเนี่มันจะมีล้าธนาคารเขาต้องคลิกใส่บนว่าธนาคารนเนาะคลิกเซตธนาคารแล้วจะเรียกวันจะมีล้านธนาคารเนี่ ธนาคารที่ในลาวเนาะเพื่อสะดวกสบายกัรโอนบัญชีธนาคารแต่ละธนาคารหากันโดยจะในเชียร์ค่ะทำเียนเนาะเริ่มแต่พันกิปเป็นมือมันเอิงใส่ตามที่เอาโอนน้อยออนไลน์เนาะจะเดี๋ยวนี้ค่อยจะโอนจากบัญชีการคาไปฮะบัญชีพัฒนาลาวเนาะคใช้อันนี้เนาะ ธนาคารพัฒนาเราแล้วก็ปอนเล็กัญชีใสเลยอยู่นี่ปอนเล็กมันชีใสแล้วกเคกที่โตไปมันจะทาเงินเงินที่เราต้องการโเ่ยมันจะเสียค่าธรรมเนียมวงเงินที่บนไดเป็นรอยล้าน สมัติโอนได้เงินหนึ่งร้อยล้านเนาะวงเงินที่จะนี่นี่วงเงินที่ได้เชื่อเขาทำเงินมันหนึ่งพันกีบเขาใส่จำนวนเงินครบแล้วหกคลิกต่อไปเดี๋มันจะถามอธิบายว่าเขาต้องอธิบายให้หูหนวกว่าจะคุณเงินนี้ให้ไป ผู้ใดเขาใส่ยังก็ได้เนาะอยู่นี่เพื่อให้ผลมาต่อไปนี่มันแสดงเชียงคือในเพื่อเล็กต่อไปเนาะให้ให้มีนะเนาะให้มีโอเลคิดต่อไปมันจะราคาบริการเนาะค่าธรรมเนียมเนาะหนึ่งพันกีบก็โอนเงิน